สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ พบกับแปลงสวยนะคะ ของเรานะคะ แปลงเทพบุตรที่อยู่อำเภอหนองยะไซนะคะ เป็นต้นแบบเลยนะคะ คือทางการไฟฟ้าขยายเขตไฟฟ้าเข้าให้แล้วนะคะ มีเสาไฟ มีน้ำเพียบพร้อมเลยนะคะ ถนนกว้าง ห้า เมตรนะคะ แปลงนี้ถนนก็สวยนะคะ ลูกค้าตามนี้เลย ถนนกว้าง ถนนแน่นเลยนะคะ ที่ของเราจะอ่ามีการขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาให้อ่ามาชมด้านในกันนะคะ นะคะตอนนี้คือเราขยายเขตเข้ามาเจาะให้แล้วนะคะเสาไฟก็พร้อมนะคะ สายไฟดึงเรียบร้อยนะคะ อ่ายกตัวอย่าง บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของลูกค้าเรานะคะทำการปลูกบ้านแล้วค่ะไอ้ยื่นขอสิ่งปลูกสร้างนะคะ ได้บ้านเลขที่แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูได้เลยนะคะว่าทางเรามีการขยายเขตไฟฟ้าให้ชัดเจนรวมทั้งน้ำด้วยนะคะลูกค้า